สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับวันนี้ผมมากับตัวไหนทุกคนผมอยากจะบอกว่าเป็นสินค้า High-End นะครับชนิด High-End เลยนะครับราคานี่แบบว่ามาพร้อมกับคุณสมบัติที่ครบถ้วนพอสมควรนะครับมาคู่กันดีมากๆตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้คือค่ายเขียวนะครับอยากรีวิวมานานแล้วต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะเจ้าตัวนี้คือตัวไหนนะครับเจ้าตัวนี้คือหูฟังนะครับ Razer นะครับชื่อของเขาคือ BLACKSHARK V2 PRO นะฮะเจ้าตัวนี้มีจุดเด่นอะไรนะครับแล้วมันเจ๋งยังไงต้องบอกว่าเป็นหูฟัง wireless ระดับโลกเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงอยู่นะครับตั้งแต่ตัวที่เป็น V2 ปกตินะครับ BLACKSHARK V2 นี่คือได้รางวัลระดับโลกมานับไม่ถ้วนเลยสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็นักกีฬา e-sport หลายๆคนเนี่ยเขาให้การตอบรับค่อนข้างดีสำหรับตรงนี้ใครที่เป็นนักกีฬา e-sport อยากจะเอาไปใช้ในระดับโปรตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว V2 Pro นะครับมีอะไรเจ๋งเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันนะครับเอาแบบละเอียดกันเลยนะครับเริ่มจาก รายละเอียดส่วนของจุดเด่นกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นรูปแบบหูฟัง wireless นี่คือหูฟังระดับแบบ High-End ที่เป็น wireless การส่งสัญญาณแบบรวดเร็วมากนะครับรูปแบบของเสียงเนี่ยเป็น lossless นะฮะคุณภาพสูงแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของข้างๆตรงนี้เขาจะบอกรายละเอียดนะครับตัวหูฟังเนี่ยนุ่มนะครับใส่ได้ยาวนานแน่นอนนะครับสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมหรืออะไรตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนตัวหูฟังอยู่ที่ 50 มิลลิเมตรนะครับไมโครโฟนแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยนะครับส่งสัญญาณในรูปแบบ wireless แบบมีคุณภาพนะฮะตัวด้านล่างตัวนี้จะมีสเปคบอกนะครับตัวนี้ตัวไมค์เนี่ยนะครับสามารถรับเสียงได้ตั้งแต่ 100 เฮิรตซ์ถึง 10,000 เฮิรตซ์นะครับเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงกันแหละว่าลักษณะของเสียงนี่เป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยนะครับขับเสียงได้ตั้งแต่ 12 เฮิรตซ์ทุกคนฟังไม่ผิดฮะ 12 เฮิรตซ์คือหูฟังปกติเนี่ยนะครับอยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 แต่ตัวนี้ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 12 เฮิรตซ์ทุกคนคิดดูนะครับมันค่อนข้างที่จะละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นย่านกลางย่านแหลมหรือว่าย่านเบสเนี่ยนะครับออกมาเสถียรแน่นอนทั้ง 3 ย่านนะครับคือเขาเป็นจุดเด่นของเขาเลยคือเสียงเนี่ยรับได้ค่อนข้างกว้างสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 28,000 เฮิรตซ์เห็นไหมคิดดู 12 เฮิรตซ์ถึง 28,000 เฮิรตซ์นะครับค่อนข้างละเอียดเลยสำหรับตรงนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยคือตัวนี้มีระบบเทคโนโลยี THX นะฮะคือรับเสียงได้ 360 องศาคิดภาพว่าเราใส่หูฟังแล้วเรารู้สึกเสมือนจริงได้แบบสุดๆเลย 360 องศาเวลาใส่และใช้งานนี่แหละฮะคือจุดเด่นของเขานะครับส่วนของการใช้งานกันบ้างนะครับตัวนี้ขาดไม่ได้เลยตัวนี้นะฮะการใช้งานสำหรับระยะเวลาในการใช้เพราะว่าตัวนี้เป็นรูปแบบหูฟังที่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ในการชาร์จตัวนี้ชาร์จเข้าไป1ครั้งจะสามารถใช้งานได้ 24 ชั่วโมงนะครับก็เวลาเท่ากับ 1 วันถ้ากะระยะเวลาจริงๆ 24 ชั่วโมงก็เท่ากับ 1 วันนะครับแล้วก็สัญญาณนะครับการส่งสัญญาณตัวนี้ สำหรับตัวรับแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยนะครับมันเป็น wireless เนี่ยการส่งสัญญาณนะครับอยู่ในระยะแบบ ไกลที่สุดอยู่ที่ 12 เมตรนะครับแบบไม่มีอะไรมากั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่เอาจริงๆเราใช้หูฟังเนี่ยตัวคอมพิวเตอร์ก็อยู่ใกล้อยู่แล้วตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและส่วนจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือตัวนี้นะครับตัวไมโครโฟนเขามีเทคโนโลยีเนี่ยนะครับบอกข้างๆเลยชัดเจนมากคือ Hyper Clear Super Cardioid Microphone นะครับคือตัวนี้ไมค์เนี่ยมันละเอียดชัดเจนมากๆเดี๋ยวทุกคนจะได้ฟังเสียงตัวนี้ผมไม่อยากจะโม้ไงนะทุกคนได้ฟังเสียงก็จะตัดสินใจกันได้ดีกว่าเดิมอีกนะครับผมไม่อยากจะโม้ตรงนี้มากสักเท่าไหร่และที่สำคัญคือตัวไมค์เนี่ยมันชัดอยู่แล้วด้วยแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือตัวนี้มีระบบ Advanced Passive Noise นะครับก็คือสามารถตัดสัญญาณรบกวนได้ค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับตัวนี้นะไม่ใช่ค่อนข้างดีเลยนะฮะต้องบอกว่าดีเลยตัดเสียงรบกวนได้ดีพอสมควรเลยเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่านะครับว่าสำหรับเจ้าตัวนี้มันมีความเจ๋งยังไงเพราะว่าผมจัดเต็มสเปคทุกอย่างให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะฮะนี่คือสเปครายละเอียดที่ผมย่อมาให้แล้วนี่คือจุดเด่นของเขาฉะนั้นไปชมด้านในแล้วไปฟังเสียงดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เริ่มมาอยู่ในส่วนของด้านในกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับจากรายละเอียดตัวนี้มันค่อนข้างที่จะโอเคดูจากแพ็กเกจแล้วนะครับแกะออกมามีอะไรบ้างนะครับผมตัวด้านบนตัวนี้นะครับดูจากกล้องมุมบนตัวหูฟังมีมาให้ค่อนข้างที่จะสวยหรูนะครับหรูหราหมาเห่าจริงๆนะครับผมค่อนข้างที่จะโอเคมาเรามาดูตัวต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับอยู่ในตัวกล่องค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับตัวนี้นะฮะก็เก็บไว้ให้ดีนะครับอย่าทำหายนะตัวนี้ไม่งั้นจะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับตัวนี้มี ตัวถุงหูฟังให้ด้วยเฮ้ยมันจะเท่อะไรขนาดนี้เผื่อต้องพกไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตนะฮะพกไปแข่งได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายนะฮะสายตัวนี้ก็จะเอาไว้เชื่อมในการเชื่อมต่อในรูปแบบของ TRRS ตัวนี้ใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายสำหรับการเชื่อมต่อนะฮะทำให้สัญญาณการรับสัญญาณดีขึ้นถือว่าให้มาค่อนข้างครบนะครับตัวไมค์เป็นรูปแบบของการแยกได้ด้วยนะฮะแยกตัวหูฟังได้นะครับสามารถถอดเก็บได้ ครบมากๆเลยนะฮะตัวกล่องค่อนข้างโอเคนะครับมีกันชื้นให้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันว่าของด้านในมีอะไรกันบ้างอีกทีหนึ่งมาเจาะรายละเอียดกันนะครับรายละเอียดนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าให้มาค่อนข้างฟูพอสมควรนะครับผมว่าเขาจะไปฟูที่ตัวหูฟังมากกว่าสำหรับตัวนี้นะครับเพราะอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นปกตินะครับสายตัวนี้ในการเชื่อมสัญญาณก็จะ พันมาอย่างดีเลยนะคือตัวนี้เป็นยางนะครับสำหรับการเก็บเนี่ยเขามีมาให้นะฮะบางคนต้องการจะเก็บแบบว่าเก็บใส่ตัวยางเนี่ยมันจะทำให้ใช้งานได้หลายรูปแบบเลยนะครับแกะออกปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งล็อกได้หลายระดับด้วยแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับสายมีมาให้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสำหรับการเก็บนะครับเป็น ถุงผ้านะฮะในการเก็บหูฟังสมมุติต้องพกไปไหนมาไหน สมมุติต้องไปต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับหรือว่าต้องพกไปแข่งอะไรอย่างนี้เท่มากเลยนะเป็นหูฟังตัวเองไปนะครับตัวนี้นะครับตัวรับสัญญาณเก็บไว้ให้ดีด้วยเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะสำคัญมากถ้าไม่มีตัวนี้จะไม่สามารถใช้ในรูปแบบของ wireless ได้นะครับผมย้ำไว้ก่อนเลยต้องย้ำมันก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวรับ wireless ที่อยู่ในระยะ 12 เมตรนะครับไม่มีตัวสายดึงยาวเพื่อเพิ่มการเขาเรียกว่าการรับสัญญาณให้ใกล้ขึ้นนะครับตัวนี้ก็คือเสียบกับตัวรับสมมุติคอมเนี่ยอย่าตั้งไกลเกิน 12 เมตรเพราะว่าตัวนี้มันอาจจะรับไม่ถึงก็ได้นะครับฉะนั้นเอาไว้ในระยะที่ใกล้ที่สุดจะเป็นผลดีที่สุดนะครับอันนี้ย้ำกับทุกคนไว้ก่อนนะฮะแล้วตัวสายมีสายอะไรบ้างตัวนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับเป็นรูปแบบเขาเรียกว่าเป็น micro USB นะครับด้านหนึ่งก็เป็นแบบนี้แล้วอีกด้านหนึ่งเป็น micro USB ตัวนี้เป็นกรณีของสายนะครับสมมุติอยากจะใช้งานกับสมาร์ทโฟนสามารถใช้งานได้เพราะว่าตัวนี้เป็นรูปแบบแจ็ค TRRS นะครับแบบ3ขีดใช้งานได้สบายแน่นอนนะฮะสมมุติเราเบื่อรูปแบบของ wireless ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะฮะทีนี้เรามาเจาะรายละเอียดของตัวหูฟังดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอยากให้ทุกคนได้เจาะรายละเอียดไปด้วยกันผ่านกล้องมุมนี้ก่อนมาชมกันเลยครับต้องบอกว่าใครชอบแบบมีไฟก็อาจจะไม่โดนใจนะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นแบบโลโก้แล้วก็เน้นไปที่ตัวหูฟังด้านในนะครับทำมาแบบเรียบหรูนะฮะอลังการ ใช้งานเน้นคุณภาพจริงๆสำหรับตัวนี้ เรามาเจาะรายละเอียดมุมบนกันดีกว่านะครับต้องย้ำกับทุกคนก่อนนะครับสำหรับตัวนี้เอ๊ะทำไมมันไม่มีไฟทำไมมันดูไม่โดดเด่นอะไรเลยนะครับหูฟังไวเลสส่วนใหญ่ไม่มีไฟเพราะอะไรเพราะมันจะสามารถใช้งานได้ในระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้นนะครับถ้าสมมุติมีไฟมาเปล่งประกายวิบวับวิบวับอย่างเงี้ยมันจะทำให้ใช้ในระยะเวลาที่สั้นมากๆนะครับเนื่องจากตรงนี้แหละมันจะทำให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นมันก็เลยไม่มีไฟเนี่ยนะครับผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนบางคนจะแบบว่าไม่มีไฟอ่ะไม่อยากใช้เลยอะไรอย่างนี้นะครับมันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับเพราะเน้นไปที่การใช้งานจริงๆสำหรับตัวนี้นะฮะถ้าสังเกตดูหลายๆตัวก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเรามาเจาะรายละเอียดกันนะครับผมตัวหูฟังหน้าตาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบเรียบหรูนะครับเรียบหรูเลยคือไม่ได้แบบว่ามีอะไรอลังการมากมายนะครับแต่สามารถปรับระดับได้นะฮะเนี่ยนะครับคือตัวยึดจะอยู่2จุดตรงนี้นะครับเป็นตัวยึดที่เป็นโลหะเลยนะครับยึด2จุดตรงนี้สามารถเลือกได้ความละเอียดนะครับในการยืดตรงนี้ก็เลือกเอานะครับว่าเราอยากจะปรับระดับให้มันอยู่ประมาณไหนนะครับตัวผ้านะครับด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบของผ้าแบบถักนะฮะไม่ใช่แบบหนังเทียมทั่วไปนะครับถ้าทุกคนเห็นหลายๆตัวจะเป็นหนังเทียมที่ทำมาแบบผ้าแบบนี้เขาระบุเลยนะครับว่าตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยเขาใช้รูปแบบผ้าแบบนี้มันทำให้ระบายอากาศได้ดีเขาเลยเป็นผ้าแบบนี้นะฮะให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับที่ทุกคนเห็นนี่คือผ้านะฮะไม่ใช่หนังเทียมนะครับทั้งตัวหูฟังด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นหนังเทียมแบบว่า มีโลโก้ Razer ให้ตรงนี้นะครับถือว่าโก้เรียบหรูพอสมควรนะครับข้างๆตัวนี้ก็จะมีโลโก้ให้นะครับสามารถปรับ volume ได้ตรงนี้ปกติทั่วไปอ่ะหูฟังก็จะเป็นแบบเลื่อนใช่ไหมแต่ตัวนี้นี่คือแบบจับหมุนอย่างนี้เลยง่ายๆเลยเหมือน volume แบบลำโพงอ่ะทุกคนเคยเห็นไหมฮะมันจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็เลื่อน volume อยากจะให้มันดังขนาดไหนสามารถเลื่อนได้และด้านล่างตรงนี้นะครับจะสามารถควบคุมได้นะฮะมีปุ่มสำหรับการปิดเปิดไมค์นะครับ off on ตัวนี้นะครับกดออก off on ได้นะฮะมีปุ่มเปิดปิดแล้วก็ตัวนี้เอาไว้ชาร์จแล้วก็ตัวนี้สามารถใช้กรณีของสายได้เพราะว่าเป็น port สำหรับการเสียบสายโดยเฉพาะนะฮะตัวไมโครโฟนดึงออกได้เพื่อที่จะใช้งานสมมุติกรณีแบบว่าอยากใช้แค่เสียงไม่อยากมีไมค์นะรำคาญเพื่อนๆไม่พูดดีกว่านะครับเพื่อนบอกรำคาญอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ถอดออกได้หรือว่าเสียบใส่ใช้งานได้สะดวกมากมีฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับตัวนี้สามารถกันน้ำลายได้นะฮะตัวหูฟังกันบ้างเรามาเจาะรายละเอียดหูฟังกันบ้างนะครับตัวหูฟังตัวนี้อยู่ที่ 50 มิลลิเมตรนะครับในการสัมผัสดูตัวนี้เป็นโฟมหนาเลยด้านในนะครับเป็นโฟมหนาหนาแบบหนามากผมบอกเลยว่าหนามากน่าจะซับเสียงได้ดีพอสมควรและอยู่ที่ 50 มิลลิเมตรนี่คือต้องบอกว่าเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นละ 50 มิลลิเมตรถือว่าอยู่ในขนาดที่ใหญ่ใส่ใช้งานได้ยาวๆนะครับและด้านในตัวนี้นะครับเต็มไปด้วยขุมพลังนะครับมีระบบไตฟอสไทเทเนียมนะครับการขับเสียงเนี่ยจะเสถียรมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลางแหลมหรือว่าเบสเนี่ยจะขับออกมาแบบจัดเต็มได้เลยสำหรับตรงนี้นะครับนี่จะเป็นรายละเอียดนะครับสำหรับตัวหูฟังตัวนี้นะครับที่ผมให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับอันนี้คือให้เห็นทั้งหน้าตาทุกอย่างมันจะได้แบบประกอบการตัดสินใจได้ดีใช่ไหมไม่ว่าจะหน้าตาหรือว่า ด้านในนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างมันต้องชัดเจนเนาะจะซื้อสินค้าใช่ไหมครับทีนี้เราไปฟังเสียงทั้งตัวหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนดีกว่าว่าจะสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับไปชมกันเลยครับเริ่มมาอยู่ในส่วนของการฟังเสียงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเพลงกันนะครับจากที่ผมใส่เรามาคุยถึง feel กันก่อนนะครับพอใส่แล้วผมบอกเลยว่ามันนุ่มจริงๆนะครับสามารถปรับระดับได้เนี่ยสมมุติบางคนหัวโตๆอะไรอย่างนี้ก็สามารถปรับได้อันนี้คือแบบผมเอาให้มันพอดีหูผมที่สุดนะครับแล้วก็จัดไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังเพลงกันเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดส่วนอื่นกันนะฮะลองมาฟังเพลงดูสักเพลงว่าเสียงจะเป็นยังไงมาฟังกันดูครับ feel ค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควร ผมบอกเลยว่าความเสถียรที่เขาบอกมันสุดจริงๆนะครับเสียงเดี๋ยวทุกคนได้ฟังเสียงกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะโอ้โห ฟังกันดูฮะ เดี๋ยวลองไป test ในส่วนของตัวโปรแกรมแล้วก็ไมโครโฟนกันดูนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงกันชัดไหมครับ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ผมขอให้ดูนะฮะ ผม test แบบนี้เพื่ออะไร ผม test ให้ดูกรณีที่ใช้กับสมาร์ทโฟน มันสามารถใช้งานได้นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมบันทึกใส่สมาร์ทโฟนเลยเป็น iPhone เก่าๆเครื่องหนึ่งของผมนะครับ คือเอามาทำให้ดูว่ามันสามารถใช้ได้โดยการใช้สายนะครับ ตัวนี้เสียบสายแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยทั้งตัวหูฟังแล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับใช้สะดวกมากๆนะครับต้องบอกเลยว่าใช้สะดวกมากๆอันนี้ผม test ให้ดูกันแบบจะๆเลยว่ารูปแบบการใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวมาฟังเสียง noise กันหน่อยดีกว่าว่ามันตัดเสียง noise ได้จริงไหมมาฟังกันดูฮะ นี่เห็นไหมนี่พอเงียบลักษณะเสียงเป็นอย่างนี้เลย ทุกคนได้ยินไหมครับ นี่คือเสียงของไมโครโฟนตัวนี้เดี๋ยวต่อไปเราไปดูส่วนของตัวโปรแกรม แล้วก็ส่วนของการจัดแบบจัดเต็มของตัว stream ดูว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
เรามาอยู่ในส่วนของการ test ตัวโปรแกรมแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวโปรแกรม Razer นะครับ Razer Central นะครับผม อันนี้คือผมเป็นโหลดมา มันก็เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ สามารถไปโหลด driver แล้วก็มาใช้งานกันได้ เมื่อเราลง driver แล้วเนี่ย เราจะสามารถควบคุมในส่วนตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละจุดแล้วกันนะครับ อันนี้คือส่วนหน้าตาของส่วนแรกนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ เราเข้าไปตรง device นะครับ เมื่อกดเข้าไป device แล้วเนี่ยนะครับ เราจะสามารถ control ส่วนของ mixer ส่วนของไมค์ส่วนของ power ต่างๆ ได้ในแถบของด้านบนตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีส่วนแถบ sound นะครับ mixer ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะมีไมโครโฟนแล้วก็ power ส่วนที่สามารถควบคุมได้นะครับ ตัวที่เราสามารถควบคุมได้ตัวนี้จะเป็น equalizer นะฮะ equalizer ตัวนี้ผมอยากจะย้ำว่าการใช้งาน equalizer เนี่ยจะเป็นส่วนของการควบคุมส่วนของตัวหูฟังนะครับ ในแต่ละโหมดจะควบคุมได้อย่างเกมอย่างเงี้ยเราก็ควบคุมได้เห็นไหมครับ มันจะแตกต่างกันอย่างเพลงเนี่ยให้ boost ย่านไหนอะไรยังไงเขาจะมีบอก movie ตัวนี้ก็สามารถ boost ได้ แต่ละย่านก็จะมีความแตกต่างกันก็ boost ให้มันเหมาะสมกับตัวเองนะครับ อย่างเกมอย่างเงี้ยคุณก็สามารถ boost ได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วตัวไมค์ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าไมโครโฟนเวลาเพื่อนได้ยินเราหรืออะไรแบบนี้เราก็สามารถควบคุมได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของ Equalizer นี่แหละส่วนสำคัญมากสำหรับเกมเมอร์นะครับในการใช้งานตรงนี้จะทำให้เสียงเราชัดหรือไม่ชัด จะขึ้นกับตรงนี้ทั้งตัวหูฟังแล้วก็ตัวไมค์นะครับฉะนั้นควบคุมตรงนี้กันให้ดี เพราะว่าตัวไมโครโฟนที่ได้ยินอยู่ก็ตัวไมโครโฟนจาก ที่ทุกคนได้ยินนี่ก็เป็นไมโครโฟนของตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนของ mixer mixer ตัวนี้เราก็จะควบคุมได้เช่นเดียวกันนะครับ game mode ต่างๆนะฮะสามารถ ควบคุมได้ ตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเทคโนโลยี THX นะฮะควบคุมได้เช่นเดียวกันสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นเทคโนโลยี 360 องศาที่เขามีมาให้นะครับก็ลองไปเล่นกันดูก็ได้สำหรับตรงนี้นะฮะส่วนของ power นะครับตัวนี้สามารถควบคุมส่วนของ power ได้ว่าเราจะควบคุมส่วนของ power ให้มัน เป็นแบบไหน แล้วก็ตัวนี้ volume นะครับควบคุมความดังได้ในส่วนของ sound ตัวนี้ก็ควบคุมได้นะฮะนี่คือส่วนของตัวโปรแกรมเบื้องต้นนะครับในการใช้งานผมให้ดูในส่วนของตัวโปรแกรมเดี๋ยวบางคนได้ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจัดการหรือจัดแจงยังไงนะครับบางคนอาจจะแบบไม่รู้วิธีการอันนี้ผมให้ดูตัวโปรแกรมกันก่อนนะครับแล้วก็ไปโหลดลองใช้งานกันดูจะได้รู้ว่าแต่ละส่วนเนี่ยสามารถปรับและใช้งานยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในระบบ stream แบบจัดเต็มดีกว่าว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมแบบ stream เต็มๆเลยเนี่ยมันทำงานได้จริงหรือเปล่าแล้วเอาไป stream มันจะใช้งานได้ไหมไปชมกันเลยครับ ทุกคนผมได้ยินชัดมากเลยครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห เพื่อนไปไปไปเพื่อน ว้าว บ้านนี้มีคน นั่นไงเป็นไง ผมบอกแล้วทุกคนมันชัดมากจริงๆผมมองเพื่อนก่อนฮะ ว้าว ระเบิดลอยมาระวังเพื่อนเดี๋ยวตายนะ เราจะไปช่วยเราจะไปช่วย มาแล้วมาแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างทุกคนฮะสำหรับรายละเอียดของตัวหูฟังตัวนี้นะครับผมทั้งฟังเพลงนะครับทำทุกอย่างได้จัดเต็มจริงๆโดยเฉพาะนักแข่งนะถ้าเกิดจะเอาไปใช้งานตัวนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดที่สมบูรณ์ในการใช้งานฉะนั้นสั่งซื้อกันเข้ามานะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างแล้วสำหรับการสั่งซื้อสั่งเข้ามาเยอะๆเลยสุดท้ายเหมือนเดิมอย่าลืม subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ